ขาวๆนิดหน่อย เธอแค่ไปกดมัน <laughs> มันก็เลยเป็นแผล นะคะพรุ่งนี้ออกกองเดินทางตั้งแต่ตีห้าครึ่งสองวัน แรงแล้วก็รู้สึกว่าทำเองได้ เพราะว่าไปกดที่ร้านไปที่คลินิกก็คล้ายๆกัน ขอบคุณนะคะพีเสื้อไปสองตัวเลยขอบคุณค่ะ ก็จะ คล้ายๆกันที่จะแบบแบบมี มีผดๆออกมา ก็จะมีฉีดสิวหรือว่าก็จะเป็นจุดๆแดงๆเหมือนกัน ก็จะมีแผลเหมือนกันก็เลยกดเองแล้วกัน <laughs> อันนี้มันมันไม่เชิงสิวฮอร์โมนนะคะ มันเป็น มันเป็นแบบไอ้จุดขาวๆแถวๆคาง คือไม่กดมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> มันก็ไม่ได้เจ็บหรือไม่ได้เป็นนูนอะไร มันจะแค่เป็นนูนๆแล้วหนูก็แบบ รู้ว่ามันมีแบบมันมีก้อนไขมันอยู่ under สิวตรงเนี้ย ใต้ผิวหนังตรงเนี้ย หนูก็เลยกดมันออกมาร้อนไหมไม่ร้อนนะ ปิดแอร์ไว้ เพราะว่ากลับมาก็เปิดไปแล้ว แล้วก็ปิดแอร์ประหยัดนิดหนึ่ง อืม ใช่ ลองทำดูสิสิวแม้ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ขึ้นเป็นสิวอะ มันไม่ขึ้นเป็นผดมันเป็นแบบขาวๆนิดหน่อย เธอแค่ไปกดมัน <laughs> มันก็เลยเป็นแผล นะคะพรุ่งนี้ออกกองเดินทางตั้งแต่ตีห้าครึ่งสองวันเลยนะคะ ลุยลุย มันไม่มีสิวแล้วนี่มันเป็นแผลแล้ว ก็หวังว่าจะหายไวๆนะซิงสิบเอ็ดใกล้แล้วนะ มันขึ้นในตารางงานแล้วทุกคน <laughs> จริงกันแมวน่ารักมากเลยจำไม่ได้หนูวาดอะไรบ้าง นี่ฮะ หนูวาดใน iPad นี่แหละ iPad อยู่ในนี้ปึ้งเอ๊ะหรือหนูลบไปแล้วหนูลบไปยังวะนี่ยังไม่ลบ นี่นะคะปาดาที่วาดไว้ หนูก็คือวาดไว้ อันนี้ก็แบบคิดว่า เอ๊ะทำเป็นรูปแบบไหนดี มีสองแบบ อันนี้คือรูปที่วาดไว้ แล้วก็ถมดำดูว่าเป็นยังไง แมวมีสิบแปดตัวด้วยเหรอคะ ไม่หนูไม่ได้นับเลย เอาอะไรที่นึกขึ้นได้ก็ใส่ มีแมวเป็นวันเกิดด้วยใช่ไหม <laughs> Thank you hope to see you soon นะฮะ อีกตัวหนึ่งช่องแชมหนูแค่วาดจากตรงกลางแล้วก็กระจายกระจายออกไปว่าให้มันดูสมมาตรหนูก็เลยไม่ได้นับเลย จริงๆอยากซื้อว่าแบบหลายๆตัวมากกว่านี้ แต่แค่มันวาดได้แค่นี้ <laughs> เป็นวาดที่ง่ายมากเลย แมว แล้วก็ใส่ character เข้าไป อีกดอกไม้ใส่หมวกใส่แว่น มีหนวดหลายๆแบบอะไรเงี้ย มีแบบรูปมันนี่แล้วก็มีแมวทำ ใครเห็นหลอดทดลองบ้างทุกคน ทุกคนเห็นหลอดทดลองไหม คนเห็น งานวิจัยและหลอดทดลองหนูไหม หนูถึงขั้นนี้มีมีมีหลอดทดลองอยู่ตรงนี้ด้วย นั่นเลยค่ะ มีรูปต้อง มีรูปวอลเลย์บอล มีหนวดหลายแบบ คิดเอาไหมว่าใส่ตะกร้าเหรอ